ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงของเดือนสิงหาคม ซึ่งถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกันย์ต้องอดทนให้มาก คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับหลายๆอย่างนะคะในช่วงนี้ และภาพรวมของคนลัคนาราศีกันย์ยังคงมีดาวพระราหูเล็งดวงชะตาและเป็นพินทุบาท ซึ่งดาวราหูยังเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริ และดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพุธ และยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของคุณด้วย ในส่วนของเดือนสิงหาคมนั้น ดาวการงานดาวพุธยังคงเดินโคจรถอยหลัง ซึ่งคนลัคนากันจะต้องประสบปัญหาในเรื่องของงาน งานที่คิดไว้อาจจะล่าช้าลง อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจ หรือเอกสารสัญญาต่างๆก็ถือว่าในช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังนี้ ไม่ดีเท่าที่ควรสำหรับคนลัคนาราศีกันย์ ในวันที่สองสิงหาคม ดาวศุกร์จะย้ายและโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของวินาศ ดาวศุกร์จะโดนดาวพระเสาร์เล็ง คนลัคนาราศีกันย์ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเอาเงินไปลงทุนต่างๆ ช่วงนี้อย่าเอาเงินไปลงทุนและก็ไม่ควรที่จะเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้ และดาวศุกร์ซึ่งอยู่ในเรือนของวินาศนั้น ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของทรัพย์สิน ซึ่งจะมีโอกาสเสียหายได้ มีโอกาสที่จะของหายได้เช่นกันนะคะ และดาวศุกร์นะคะ โดนดาวเสาร์เล็ง ดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู คุณก็จะมีโอกาสที่ลูกน้องบริวารจะทำเรื่องเสียหาย หรือคุณจะมีโอกาสที่จะโดนลูกน้องหักหลังได้ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ดาวพุธนะคะจะกลับมาเดินโคจรเป็นปกติ สำหรับใครที่รอข่าวดีในเรื่องของงานในช่วงนี้ ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นมาบ้างนะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายและเข้าไปอยู่ในเรือนของภพวินาศอีกดวงหนึ่ง และดาวอาทิตย์ก็จะโดนดาวเสาร์เล็งอีกหนึ่งดวง สำหรับคนลัคนาราศีกันย์ก็ไม่ควรที่จะเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ ต้องระมัดระวังตัวเองให้มาก อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวอังคารจะย้ายและเข้าไปอยู่ในเรือนของการงาน ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกันย์มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนในหน้าที่การงานของตัวเอง มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานได้ แต่จะอยากให้คนลัคนาราศีกันย์อดทนนะคะ มีอะไรทำไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งย้ายงานหรือเปลี่ยนงานในช่วงนี้ รายได้ในช่วงนี้ก็จะยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะคะ ในช่วงของที่ดาวพุธโคจรถอยหลัง มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบสอง สิงหาคม คนลัคนาราศีกันย์ต้องอดทนในเรื่องของงานให้มาก ต้องประคองในเรื่องของงานไปก่อน งานเล็กๆน้อยๆก็ต้องทำไปก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปแล้ว สำหรับใครที่สมัครงานหรือรองาน ก็จะพอที่จะปรับเปลี่ยนได้บ้างนะคะ ในเรื่องรายได้เสริมก็พอที่จะทำได้ ในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกันย์ในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมไปแล้วนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องที่เกี่ยวกับภูมิแพ้อากาศได้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยรถยนต์ อุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ ก็ยังคงต้องระวังอยู่นะคะ และในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่รถยนต์นะคะ จะเสียหายได้ มีโอกาสที่จะต้องซ่อมแซมบ้านนะคะ ซ่อมแซมรถ และขับรถก็อย่าประมาท ควรจะตรวจเช็คนะคะ รถยนต์ให้ดีในช่วงเวลานี้นะคะ ในเรื่องของความรัก สำหรับคนที่โสดนะคะ คนลัคนาราศีกันย์ก็ควรที่จะต้องโสดต่อไปนะคะ เพราะดาวความรักของคุณโดนดาวพระราหูทับถือว่าเป็นพินทุบาท และก็ดาวศุกร์ยังโดนดาวเสาร์เล็งในช่วงสิงหาคมด้วย ความรักของคนลัคนาราศีกันย์มักจะมีปัญหามาก มีอุปสรรค และถ้าคุณเจอความรักในช่วงนี้ ก็จะเจอคนที่ไม่คู่ควรกับคุณมากกว่า ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะมีวาทะหรือปากเสียงกันบ้างนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดในช่วงของเดือนสิงหาคม เพราะฉะนั้นภาพรวมของคนลัคนาราศีกันย์ก็ถือว่าโดนดาวเสาร์นะคะทำร้าย แล้วก็พระราหูก็ยังเป็นพินทุบาทอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตในช่วงของเดือนสิงหาคมอย่างมากนะคะ หาโอกาสไปสร้างบุญนะคะ ทำบุญ เสริมดวงชะตาชีวิต หนุนชีวิตที่ติดขัดนะคะ ให้มีชีวิตที่ราบรื่นขึ้นค่ะ